องคมนตรีติดตามการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ติดตามการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งมุ่งสู่การเป็น Smart Hospital เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่และใกล้เคียง โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้บริหารจัดการ และให้บริการประชาชน โอกาสนี้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ ประธานคณะกรรมการ วิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วุฒิสภา ผู้ให้การสนับสนุนและทำคุณประโยชน์ต่อโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย และมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย พร้อมมอบถุงพระราชทานแก่หัวหน้าหอผู้ป่วยศัลยกรรม หอผู้ป่วยอายุรกรรม หอผู้ป่วยสูติกรรม และหอผู้ป่วยมินิธัญรักษ์ ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณสำหรับปรับปรุงห้องพิเศษจำนวน 6 ห้องด้วยกันครับ
ซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนครไทยนะครับเป็นโรงพยาบาลขนาดกลาง 90 เตียง ระดับ M2 ซึ่งปัจจุบันพัฒนาเป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่าย ให้บริการทั้งอำเภอนครไทยและอำเภอชาติการ มีเป้าหมายในการให้บริการเฉพาะทางครอบคลุมด้านอายุรกรรม มีแผนจะเปิดศูนย์ IUI สำหรับผู้มีบุตรยากในอนาคต แล้วก็ยังเป็นโรงพยาบาลประหยัดพลังงานต้นแบบ โดยมีการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ตั้งแต่ปี 2560 ถึงปัจจุบัน ในช่วงบ่ายครับ องคมนตรีและกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วุฒิสภา เดินทางไปเยี่ยมบ้านทานน้ำใจเลขที่ 10/10 โครงการต่อบ้านเติมสุข ตำบลนครไทยปีที่ 1 เพื่อมอบถุงพระราชทานให้แก่นางหวานลอยเหม็น ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงและพิการทางสายตา โดยมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช และมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนครไทย คณะสงฆ์อำเภอนครไทยร่วมกันปรับปรุงสภาพแวดล้อมและที่อยู่อาศัย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากนั้นครับองคมนตรีเดินทางต่อไปยังโรงเรียนกัลยาณิวัฒนา1บ้านร้องกอกตำบลนาบัวอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ติดตามรับฟังการดำเนินงาน และปัญหาด้านงบประมาณที่ไม่เพียงพอกับนักเรียน พร้อมมอบสนามเด็กเล่นให้โรงเรียนได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป โรงเรียนกัลยาณิวัฒนา1เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1มัธยมศึกษาปีที่3นะครับมีนักเรียนทั้งหมด 181 คน เป็นนักเรียนชาติพันธุ์จำนวน 55 คน โรงเรียนกัลยาณิวัฒนา1ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์มอบโอกาสให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และนักเรียนชาวเขาให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันนี่แหละ